สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เราอยู่บนเขาแก้วนะครับ เมื่อคืน เมื่อวันมาถึงตอนเย็นก็ไม่ได้ท้ายแก่ทางขึ้นตอนมานิดนึง ถึงแล้วก็ ตั้ง camp แล้วก็ ทำอาหารกินกัน ก็เลยไม่ได้ท้ายเมื่อคืน มีเป็นท้ายภาพไปบ้าง นี่ครับ อันนั้น ด้านหน้าเกาะยอ นี่ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเมืองสงขลาที่เห็นโน้นจะเห็นเป็นเกาะหนูเกาะแมว สะพานห้าแยก เดี๋ยวไปเล่นมื้อเช้านี้ ว่าทำอะไรกินกัน
ตั้งเน้นเลย
นี่ ของพ่อกับแม่เป็น เอาเนื้อย่างมาขึ้น มารุมไฟให้มันแห้ง แล้วก็ฉีกกินนะ ส่วนของน้องเปาะปิม น้องเปาะปิมน้องกินอะไรลูก น้องเปาะปิมกินโชกเจ้านี้ อ้าวของพี่ชีว่ากินอะไรกับเจ้านี้
กิน มาม่า
ของพี่กินมาม่า มาม่าอะไรของพี่ชีว่า มาม่าหม้อไฟของพี่ชีว่า อ้าว
โดนใต้น้ำ
ไหนของพี่ทำยังไงเนี่ย นั่นฟันขึ้นแล้วนะของพี่ เอาตั้งเลย ตั้งเลย
ได้ไหมอ่ะ
ว้า อ๋อเดี๋ยวก็รอ
รอกี่นาที
รอกี่นาที 5 ถึง 10 นาทีเขาบอก
นับไหม
ไม่ต้องนับพี่เดี๋ยวผมบอกตะกรบ5 นาทีเลย
พี่นั่งรอมันนะ
ครับหนังรอมันเลย
รอไว้ตั้งนาน
ส่วนนี้จะเป็นตรงนี้เป็นหน้าแยก กลางคืนก็จะเป็นไฟสวย กลางคืนนี้ไฟสวยมาก มันหนังชมดาวบนดิน
ตกตก
อ้าว เป็นอะไรเลยน้องปอปิม
อย่าลุกตกตก ได้บืดได้บืด
รองเท้าอยู่บนนู้น
บนไหน
อยู่บนโต๊ะ
เดี๋ยวรองเท้าให้น้องที่ลูก